คนไทยนะครับในช่วงเวลานี้ที่เรากำลังเผชิญกับ ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยความของคนไทยเนี่ยก็สามารถอยู่รอดแล้วก็ขยายตัวได้ เราก็พยายามกันว่าวันนี้
เป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะสนับสนุนให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งหวังให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากกับรายได้ปานกลางไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงมีความมั่นคงมั่นฐานรากในระดับชุมชนซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศรวมถึงช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยได้เผชิญความ
สเต็ปนะครับ สายน้ำแห่งขุนเขา สู่วัตถุดิบท้องถิ่นซอฟต์พาวเวอร์อาหารนะครับล้ำน้ำสมุนไพรและผลไม้รังสรรค์เป็นเมนูน้ำพริกเห็ดสมุนไพรมะม่วงยำไข่
นะครับก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะครับแต่ถ้ามีปัญหาคิดไม่ออกเนี่ยขอให้นึกหน้า
สมุนไพรในวันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม เมนูด้วยกันนะครับ วันนี้
เพื่อบันทึกภาพความทรงจำของกิจกรรมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในวันนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมถ่ายภาพค่ะ ค่ะ ขออนุญาตทุกท่านยืนอยู่ด้านหน้าสักครู่นะคะ ดิฉันให้ขอเรียนเชิญค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก
นามสกุลรังสิตพลเนี่ยนามสกุลดังนะนี่ก็ตระกูลการเมืองเหมือนกัน นะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นปลัดหนุ่มเป็น
ขออนุญาตขออนุญาตหน่อยนะครับ
ชิมหน่อยนะ
ขอขอขอดู ตะแคงแข่งกระมังนิดนึงโอเคครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
แต่เจ้าของโครงการยังไม่ชิมเลยครับ โน่นโน่นเจ้าของ ท่านประหลัดก่อนท่านประหลัดก่อนครับท่านประหลัดก่อน
ด้านนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสาม
โอเคครับ
เรายกยกอันนั้นยกให้ท่านพงมนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทานหน่อยครับทานหน่อย
ยอด
ต้องบอกว่าสุดยอดอร่อยมากฝีมือตัวเองค่ะ
บอกบอกไม่ทำยำที่ไหนอร่อยเท่าวันนี้เลยครับ
ปากว่า